สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน ทุกหม่องทุกบอนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพนะครับเนาะ ครับมือนี้อันนั้นทั่วกับผ้ามาเบิงเอางัวมาเรียกเอางัว ท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงหาพันพ่อสอบเพิ่นครับมือนี้มาเบิง เป็นงัว4โต4แม่เป็นงัวท้อง รับประกันท้องเบิดสุดโตนะครับ ต่อไปนี้มักแม่ใดท้องใดเด้อครับพ่อใดในท้องกัน เบอร์ผมขึ้นไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เอาครับงัวมื้อนี้ก็เป็นงัวคุณหมอเต๋นะครับเนาะ เพิ่นนี่ก็ขายแตะงัวทองนะพี่น้องหาแตะงัวทองมาให้พี่น้องเนาะ บ้านคำมะไม้น้อยนะครับบ้านคำมะไม้น้อยตำบลหนองกุง อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้4ตัวคือเก่าเนาะ
ครับสี่โตคือเก่าครับ
เป็นงัวทองรับประกันมัดสุโต
รับประกันเบิดสุโตครับ
แล้วก็มีคลิปตรวจมีคลิปยังให้เรียบร้อย
ครับ
ครับซื้อจากนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ปัญหาต่างๆเคลียร์ได้หมดเนาะ
ครับเคลียร์ได้เบิด
เคลียร์ได้หมดขึ้นได้หมดเนาะพี่น้องอันนี้คือมองดี
คืนได้ตัว
คือมองดีที่พี่น้องเขาซื้อจากคอกจากฟาร์มนี่ครับหนาคอกนี่มันดีมองนี้ละพี่น้อง รับประกันหมดทุกอย่าง มีปัญหาคือเคลียร์กันได้หมดเนาะ
คืนเลยครับบ่มีอิดออดครับผม
เอาครับเบิ้งแม่แรกครับ แม่นี่ผ่านมาแล้ว2คลิปครับนี่คลิปที่3บ่ทันได้ไปพี่น้องเอา ราคาเจ้าของเพิ่นเบิ่งพอเนาะ
ครับ
แม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่60,000 บาทครับ
60,000 บาทเพียงๆครับ ท้องกับพ่อใดเนาะครับนี่
ของกับกาเลต68ครับ
มาเบิ่งเด้อครับอ่ะนี่ กาเลส68ครับรับประกันท้องคือกันแม่นี่ก็ได้ ทับ7มิถุนายน64ครับกำหนดคลอดไว้27เมษายน65กาเลส68ในท้องที่ใดเนาะครับ
ตัวนี้ท้องที่3ครับ
ตัวนี้ท้องที่3พี่น้องกะ มักสีนี่ทรงนี่ราคาซ้ำนี่ครับท้องที่3กาเลสในท้องครับ ใหญ่ยาวซ้ำใดแดงซ้ำใดรุ่นเอาพี่น้อง ตัวนี้ก็มีคลิป การตรวจท้องเนาะ
มีครับมีครับ
มีสุโตความสูงเด้ครับแม่นี่
150เกือบ60พุ่นละครับ
100เกือบ60เนาะมี155บวกเนาะ
ครับ
เอาครับมาเบิ่งแม่นี่เป็นงัวเครื่องแดงเครื่องอม ลำหางตรง นมชัดเจน เบิ่งรอบๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะนี่ เขาลู่หลังเนาะครับเนาะเขาลู่ทั้งหลัง หน้ากับประเภทสวยๆตุ้นๆนุ่นๆแหละพี่น้องหน้าขาดำ ขอบตาดำ สูง155บวก
55ครับ
ราคาอยู่60,000นี่คือแม่แรกเด้อครับเด้อ ทองกาเล็ดครับทองที่3มีทองบัดนี้ไปเบิ่งตัวต่อไปพี่น้อง ครับตัวต่อมานี่เป็นงัวน้ำเขามาใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเบิ้งอยู่นี่ก็สีแดงครับเป็นงัวสีแดงด้วยครับวันนี้แม่นี่ ติดเครื่องเต็มครับบ่จะเป็นขอบตา ใบหู เบิ้งเครื่องเพียดเพิ่นนะครับเนาะ โอ้เครื่องเพียดดำครับนี่ดำล่ามนะครับเนาะ แม่นี่ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 72,000 บาทครับ
72,000ท่องกับพ่อไหนเนาะครับเบิ่งเนี่ย
ท้องกับมิสเตอร์ TK 020เนี่ยครับ
ท่องกับ TK 020นะครับนี่ครับ เบิ่งมือทับวันที่5พฤษภาคม64ครับ กำหนดคลอดไว้วันที่20กุมภาพันธ์65ครับหลังปีใหม่
6 เดือนแล้วครับตอนนี้
ตัวนี้แก่เติบ ใกล้แล้วครับใกล้คลอดแล้ว นมดีครับการยืนงาม สูงอยู่ประมาณ100เท่าไหร่ครับ
145ครับ
มี145บวกเนาะ เอามาเบิ่งบรรทายโอ้บรรทายกลมงามดีครับหนา แม่นี่บรรทายหนาแข้งขาเล็บสภาพเล็บ สภาพนมดี นี่ครับหนาดำขอบหูดำ
โบสถ์ครบครับโบสถ์
ครับเขามาเต็มเลยตัวนี้เนาะนมสวยครับนมสวย ยางบุญรอบๆเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะ โอ้ผมอ่อนซ่อนตะบันท้ายเพิ่นนี่วะ กกหางไงดีครับกกหางกลมครับเครื่องเพชรดำล่ามไฟหางสวย เอาเบิ่งนมเอาครับเห็นแล้วครับนมมีติ่งหนึ่งนะครับนี่ มีนมติ่งหนึ่ง ลูกใดนะครับในท้องนี่
อันนี้เป็นทองแรกครับ
โอ้ท้องแรกท้องสาวเลยเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องหลายคนหลายท่าน หาง่วนมติ่งคือกันครับ
ยิ่งน้อยๆนะครับ
เพิ่นว่ามันทรงลูกงามพะนะ <laughs> งมติ่งเอาอีหลีได้ครับเห็นมาหลายตัวแล้วนมติ่งอยู่เนาะ
ออกแดงครับ
เอาลำตัวยาวดีครับนี่ยาวบันทายหนาครับตัวนี้ สมส่วนดี นมติ่งเอาพี่น้องนมตามหานมติ่งด้วยครับนี่พอแล้วครับ ไว้ถ้าเบิ่งรูปเพิ่นบัดนี้ครับมันสีแดงสีย่นซ้ำใดนะพี่น้องเนาะ เบิ่งโตต่อไป อีก2ตัวพี่ตะแดงจึงคืนครับโอ้ตัวนี้เขาทานเนาะ ยืนงามเลยตัวนี้เชิดดีครับ
ครับยืนงามครับ
ขาตรงขาหลังก็ตรงดี น้ำไต่น้ำล่างลึงเงาอาดล้าเลยเนาะครับเนาะ เนี่ยยืนเชิดดีตัวนี้ หนา กระบาลกับโบนูนบตูนมาไดพอดีเนาะ นี่ครับโบโหนกนู่นตูนมาไดแต่แม่นี่ติดเครื่องดำมาเต็มเลย ครบเลย บนขอบตาขอบหูหนาขาสภาพเล็บนั่งฟ้าครับ นมจับสวยได้พี่น้องว่าตัวนี้นมจับสวยได้ครับจับหางดี บันไทยนะตึ๊บ นี่ตัวที่สอง ไปเบิ้งตัวที่สามเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ้งตัวต่อมาครับตัวนี้กระแดงจึ้งคืนขึ้นกันละพี่น้องบ่เนี่ย เอาตัวนี้พึ่งลงเครื่องไม่ใหม่ภาษาน้ำเพิ่นว่าเนาะ ตัวนี้ก็ทองรับประกันทองคือกัน มาเบิ้งทรงนี้นะครับทรงตัวนี้พุ่มดี บ้านเฮาเอิ้นว่าง่วงบามันหูกินครับทรงพุ่มๆจังซี่พี่น้องหลายคนมองหาตามหาหลายครับ บามันหูกินเครื่องอมนะครับตัวนี้แต่ว่าสีแดงจึงคืงตัวนี้ก็รับประกันทองตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่เนาะครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 59,000 ครับ
โอ้ 59,000เป็นงัวท้องแรกได้นี่มันแม่ครับเนี่ย
ครับ
เบิ่งมันสดๆอยู่ไหม
สาวท้องแรกครับผม
ครับบัดนี้เป็นงัวท้องแรกได้ครับได้สดได้สดนางหนายนครับแม่นี่ งัวพุ่มดีบามันหัวกินครับ จังซี่ผู้ใดเห็นก็ถือตาครับช่วงนี้สีนี่ บัดนี้เพิ่นทับพ่อหยังไว้เนาะครับนี่
อันนี้ทับ พริกแดงครับผม
โอ้ พ่อพันธุ์ดังตัวนี่ ครับพริกแดงลูกออกมามีตาสวยๆงามๆด้วยครับนี่พุ่นเนาะ บ่ต้องห่วงนะครับ วันที่ผสม14พฤษภาคม64กำหนดคลอดไว้21กุมภาพันธ์65จากพฤษภาคมฮอดบัดนี้มัน5เดือนแล้วบ่ฮะ พฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลา5เดือนแล้วนี่ครับพฤศจิกา5-6เดือนแล้ว
ประมาณ ครับ
โอ้ท้องแก่โดยเด้นี่เนาะ เป็นงัวท้องสาวเด้อครับพุ่นน่ะเบิ่งน้ำใต้น้ำล่างเพิ่นเด้อครับเพิ่งลงเครื่องมาใหม่ครับ ก็สีตื่นๆคนแหน่จักหน่อยครับ บามันหัวกินครับ หลายๆคนเขามักงัวทรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเบิ่งอ่างมันอ่างดีครับตัวนี้ท้องสร้างเพิ่นว่างัวท้องสร้างให้ลูกดีกินหญ้าเก่ง ทรงลูกงาม บันท้ายครับนี่ กกหางใหญ่ลำหางตรง ฝ้อยหางหอดเล็บน้อยมับ เบิ่งน้ำไต่น้ำล่างเบิ่งบัดยางบัดเดินบัดเหินเนาะพี่น้องเนาะ สภาพเล็บ ถอยมีเวลาถอยมาของขา โอ้เป็นเสียกอยู่ครับ <laughs> เป็นเสียกอยู่เป็นเสียกบางตัวบ่เป็นเสียกนี่ดันอย่างเดียวได้นี่หันมาช่วงนี้ มันถ่ายหนาครับมันถ่ายหนาตึ๊บเลย นี่ครับ สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะ
ประมาณ140นี่นะครับ
เนาะ สูงก็สิอยู่140 เนี่ยพี่น้อง
39 40 นี่นะครับ
แต่ว่าหนังดีว่าตัวนี้เนาะหนังเกลี้ยงดีดี มันเป็นย่นๆแน่อยู่เด้ครับตัวนี้หนังย่นอยู่เด้ พูดนะครับไอเนื้อหนังหนาดีตัวนี้ ต่างข้อเงาอัดลาดมาหอดพี่ครับลึงชัดเป็นงัวสะทองแรกเด้อพี่น้องเด้อ ทองกับพริกแดงพี่น้องก็ได้ไปก็ไปรุ่นเอาละครับ สิเป็นตัวแม่ตัวผู้ตัวนี้ก็มีคลิปการตรวจทองครับ รับประกันทองอีกตัวหนึ่งครับ อยู่นี่ครับ รับประกันทองเมื่อสุโต มีปัญหาหยังครับ เชียร์ได้ขึ้นได้
กินได้บ่มีอิดออดครับ
ครับบ่มีว่าบายเบียง บ่มีแถ
บ่ครับ ครับ
ครับบอกกันตรงๆครับอยู่นี่บ่มีแถนะครับ ปัญหาหยังโทรมาเลยเนาะ
โทรมาเลยครับ
รับหมดถ้ามันเกิดปัญหาพี่น้อง นี่คือ การรับประกันให้พี่น้องสบายใจครับมาซื้อจากนี้ไปนั่น บาง หม่องบางบอนอาจสิมี เบาเหย้ากันแน่จักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
อันนี้บ่เหย้าครับบ่เหย้าบ่แถ ว่ากันไปตาม
บ่มัก บ่มักกะนั่นกลับคืนมาเลยก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
เนื้อเลย บอกไปตามเนื้อผ้าบอกไปตามความเป็นจริง
ครับ ครับ
นี่ครับตัวนี้ขอราคาอีกทีนึงครับนี่
59,000 บาทครับผม
59,000พี่น้องอยากได้งัวดีๆงามไปเลี้ยงครับ แม่นี่ครับ นะน่าสนน่าสน
ครับ
วันนี้ไปเบิ้งแม่สุดท้ายเนาะคุณหมอเนาะ
ครับผม
ไปเบิ้งแม่สุดท้ายด้วยครับ เอามาเบิ่งครับ งัวดีงัวเด่นประจำคลิปประจำวันมื้อนี้นะครับเนาะ สูงเด่นเป็นสง่า หน้าโหนกนู่นโจโก้ครับตุนตูนสวดตุนตูนนู่นนี่ แม่นี่เพิ่นก็สีติดกระทบมาจากหน่อยเนาะ
ครับ
เป็นงัวกระทบมาจากหน่อยนั่นครับ หูเลยปากมานิดนึงครับ เป็นงัวโค้งสางไงลำโตเงา เอาพี่น้องมาโค้งสางไงแบบนี้ครับแม่นี่เลยครับหนาสนครับประเภทสีแดงจึงครึ่ง แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไปที่ 85,000 ครับ
85,000 ครับโอ้ยบ่ทันนั่นบ่ถึง90,000สำต้นนี่ 85,000 ได้พี่น้องแม่นี่เป็นงัวท้องกับพ่อใดครับ
ทองกับ CY096 ครับ
แม่ <laughs> เอ้ยซื้อมานี่คนชิงลุก <laughs> อยากได้นะ
ครับ
เอาไอ้มดเอ็กครับไอ้มดเอ็กสีใบส่วนกับหกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สิเบิ่งมือทับเพิ่นโอ้ลำตัวยาวแดงคักแม่นี่เนาะ5 พฤษภาคม64ครับเพิ่นทับไว้ เพิ่นเขียนไว้ว่ากำหนดคลอด20 กุมภาพันธ์65ก็ใกล้เดี๋ยวได้แม่นี่เนาะ
ใกล้แล้วครับ
ก็อีกว่าประมาณ 3-4 เดือนเนาะ
ครับ
เลี้ยงไว้บ่โดนครับ ไปรุ่นเอาลูกของซีไว้ศูนย์กับหกครับ สมซาสมลือบ่พี่น้องไปอยู่น้ำเฮาเนี่ย ราคามันได้ตัวแม่หนาๆยนนี่เด้มันก็หลายแสนอยู่เด้ครับถึงแม่ต้องลูกอะเอ้ยแสนกว่าพุ่นเด้เนาะ
แม่นครับงามครับตัวนี้ครับ
เอาครับอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับแม่นี่เกิงดีท้อง ก็ล่ามดีแหละพี่น้องบ้านเฮานมชัดเจน
เชื่องครับ
น้ำใต้น้ำรางเงาอัดลาดถอดผีกักเล็บเด้อครับสภาพโอ้ดี นะครับนุ่นๆตุนๆสวดๆเนาะครับเนาะแผ่นหลังกว้างนะครับเนาะเป็นงัวทองที่ไหนครับในทองนี่ลูก
ทองที่สองครับ
โตที่สองครับเขายังพันมีกันนะพี่น้องเนาะเขายังพันมี ไอ้กันหลายนะครับนี่ครับเป็นงัวทองที่สองลูกซีไว้ศูนย์กับหกในทอง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่กับคุณหมอ
85,000 ครับ
85,000ครับความสูงหลายไปไหนเนาะครับ
148ครับ
มี148วันแล้วเนาะ
ครับวันแล้วครับ
148แล้วเบื้องด้านดากด้านหางด้านก้นนะครับเนาะ โอ้เครื่องดำล่ามครับ ตัวนี้ดำงามครับเครื่อง ดำปีพี่น้องเสียนคัดบ่เนาะมันไอ้ มันนั่น
มันเฟียคนจังหน่อยนะครับ
โอ้มันเอาคุณตัวนี้ไหม
มักเฟีย
จับได้เลยครับ แต่ว่าสีนี่ เด่นมาเลยเนาะสีเนาะ
ครับลูกแรกก็เห็นแล้วครับลูกแรกแดงออกซ้ำเลยครับ
ลูกแรกตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับลูกฮุต้ตันครับ
โอ ตัวแรกเป็นฮูตัน
โอ้ลูกแรกเป็นแจ็คพอต100 ล้านครับ
โอ้ตัวโอ้ใหญ่ตัวนั้น
ครับมีลูกให้เบิ้งพร้อมเลยครับ
โอ้ ตัวแรกเป็นของแจ็คพอตร้อยล้าน
ครับ
งัวดังทาง กาฬสินธุ์พุ่นเนาะ
ครับ
ฟังกาฬสินธุ์นะครับพอพันธุ์ตัวนี้แจ็คร้อยล้านโอ้ พอตัวนี้นะครับนี่ ใหญ่หนาผมเห็นเราเห็นลูกมันตัวใดนี่บ่ผิดหวังจักตัว บัดนี้มาลุ้นใส่กันกับซีไว้เบิ้งบัดนี้ ไผสิไปก็ไผเนาะ
ครับจะไผสิกินไผละ
จักไผสิกินไผได้มันเนาะแข้งขาดีนะครับพี่น้องแข้งขาดีนมดี เอาครับจุดดีจุดเด่นหมองนี้ เด่นสีดีดีสมองว่าสิเป็นสีว่าสิเป็นลำตัวโอ้ยงัวจะได้ไปคุ้นกันทีนี้แหม ปกติคนไทยสิจับงัวบ่ได้ครับปานนี้เด้ พุทธ คุณคากิลี ได้ไปกับลูกหลานจับบายเหรียญน้ำได้เนาะ นี่ครับพี่น้องลูกหลานเท่ากับจูงกินหญ้าน้ำกันถอกกันแท้น้ำหัวให้ไปหน้า นะครับจังน้อยก็เกี่ยวเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเอาง้อแม่ม่านไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาน้ำคุณหมอเตครับมีอย่างคนรับประกันไปเมิดนั่นละ อยากมาจับมาใบเอาตัวจริงก็มาได้เนาะครับนี่บ้านข้ามมาไม้น้อยนี่ครับ ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับไปหอดมาบ่ถึงครับโทรถามเอาก็ได้ครับ ว่ามาหอดนี่หอดหันแล้วเด้อไปป้องใดครับโทรถามมันนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณ FC พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับก็ขอให้รอๆสวยๆรวยๆ เงินทองเหลือใส่อังถงพี่น้อง ฝากกดติดตามให้นั่นทั่วได้พี่น้องเด้อกดติดตามแล้วกดลูกกระดิ่ง สุดท้ายท้ายสุดคุณหมอมีหยังฝากพี่น้องบ่ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณพี่อนันต์ออนทัวร์ขอบคุณ แฟนๆทุกคนที่มาเบิ่งนะครับ ที่ติดตามหมอเตนะครับ กะ งัวถูกโตรับประกันได้เบิดนะครับขันไปแล้วบ่ถูกใจบ่มักบ่มีอิดออดครับ กลับขึ้นมาได้บ่มีปัญหานะครับ
ครับ
รับประกันได้ตลอดนะครับ
ครับ
ตามได้มาได้นะครับ
อืม
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นหามาเบิ่งเองครับ ว่ามาตีมาเบิ่งเองอยู่คอกตลอดนะครับ ผม
อืม
จังไดก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม
ครับ พี่น้องก็พ้อกันคลิปหน้าใช่ไหมนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมมานั่งโทษกับคุณหมอเตครับสวัสดีครับ
ดีครับ